เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน หม้อแปลงเครื่องหนึ่งนะครับมีขดลวดปฐมภูมิสองร้อยรอบนะครับขดลวดทุติยภูมิห้าสิบรอบต่อกับแหล่งจ่ายไฟ กระแสสลับความต่างศักย์นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่อกับขดลวดทุติยภูมิมีกำลังไฟฟ้าหนึ่งร้อยวัตต์ถามว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า มีความต้านทานเท่าใด นะครับทั้งนี้ให้ถือว่าไม่มีการสูญเสียพลังงานในหม้อแปลงนะครับก็คืออย่างนี้นะ หม้อแปลงเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยขดลวดสองส่วน นะส่วนแรกก็เป็นส่วนของ ปฐมภูมินะครับอันนี้ฝั่งปฐมนะ นะครับภูมิ ปรากฏว่ามี N เนี่ย นะฝั่งเนี้ยมี N ให้เป็น เอ็น หนึ่ง แล้วกันนะครับสองร้อยรอบนะครับเออ แล้วก็ต่อกับแหล่งจ่ายซึ่งมี ศักย์นะศักย์ใช้ตัวนี้แล้วกันนะ อี เอ็ม เอฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์เออ อันนี้ฝั่งปฐมภูมิส่วนฝั่งทุติยภูมิ ปรากฏว่ามีอะไรครับปรากฏว่ามี ขดลวดเนี่ยห้าสิบรอบ นะให้เป็น เอ็น สอง แล้วกัน ห้าสิบรอบ อืม แล้วก็ต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ่อ อุปกรณ์ ก่อนเครื่องใช้ไฟฟ้านะมี P เป็น มีกำลังเป็น หนึ่งร้อยวัตต์ เออ แล้วถามหาว่าเจ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี้ยจะต้องมีความต้านทานเท่าใด นะครับเอออ่ะเราก็หาความต้านทาน หาได้ไงครับเราก็เริ่มต้นอย่างนี้นะหาความต้านทานตัวนี้เราก็เริ่มต้นจาก P เท่ากับ อะไร สูตร P เท่ากับ V กำลังสอง R ใช่ไหม V กำลังสองส่วน R เออต้องย้อนกลับไปบทก่อนแต่ว่าในบทนี้เขาจะเปลี่ยนสัญลักษณ์นิดนึงนะครับเอ่อเขาจะใช้ตัวนี้ครับใช้ตัวนี้แทน V นะเหมือนเป็น อี เอ็ม เอฟ นะเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช้แทน ความต่างศักย์นะครับเออ ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าอันนี้แหละที่จริงถ้าเกิดไม่มีความต้านทานภายในอะไรมันก็ตัวเดียวกันแหละนะกับเจ้าตัวนี้กับตัว V อ่ะใช้สัญลักษณ์อย่างนี้แล้วกันนะ อี เอ็ม เอฟ กำลังสอง นะครับเออ หารด้วย R เริ่มต้นจากตัวนี้ครับแล้วให้หา R ตัวนี้ครับ นะเราก็แทนค่า P ก็แทนด้วยหนึ่งร้อย อี เอ็ม เอฟ ตัวเนี้ยเนี่ยเราก็ต้องหา จากเจ้า หรือว่ามองว่ามันคือความต่างศักย์ในฝั่งลวดทุติยภูมินะความต่างศักย์ในฝั่งลวดทุติยภูมิ เป็นเท่าไหร่เราไม่รู้ไงเออ ให้เป็น ตัวนี้แล้วกันนะเป็นเท่าไหร่เนี่ยเรายังไม่รู้เลย นะครับเออ นะเราเราก็เขียนอย่างนี้ก่อนนะความต่างศักย์ตัวนี้ก็เป็นความต่างศักย์ฝั่งทุติยภูมิใช่ไหมก็เป็นสอง นะครับเออยกกำลังสองส่วน R นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องทำหาความต่างศักย์ในฝั่งทุติยภูมิก่อนอันนี้ติดเอาไว้ก่อนแล้วกันเป็นสมการหนึ่ง นะเราต้องหาตัวนี้ก่อน หาตัวนี้หาอะไรครับหาจากสมการนี้ นะครับเออสมการที่ใช้วิเคราะห์หม้อแปลง นะครับ การที่ใช้วิเคราะห์หม้อแปลงก็คือตัวนี้นะครับความต่างศักย์ฝั่งปฐมหารด้วยความต่างศักย์ฝั่งทุติยภูมิจะเท่ากับจำนวนขดลวดฝั่งปฐมหารด้วยจำนวนขดลวดฝั่งทุติยภูมินะครับเราก็จะหาความต่างศักย์ฝั่งทุติยภูมินะสองตัวนี้ออกมาได้ นะครับ อ่ะก็แทนค่าครับนะ ความต่างศักย์ฝั่งปฐมภูมิก็ให้เป็นสองร้อยยี่สิบ อันนี้ตัวนี้เราต้องหา เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นสองร้อยรอบ เอ็น สอง เป็นห้าสิบรอบครับเออ อ่ะย้ายข้างนิดนึงครับเออเราก็ย้ายข้าง หาความต่างศักย์ฝั่ง อะไรล่ะฝั่งเอ่อ ทุติยภูมิเราสลับเศษเป็นส่วนอย่างนี้ก็ได้ครับเออ อันนี้ก็สลับเป็นห้าสิบส่วนสองร้อย เออจากนั้นก็ย้ายสองร้อยยี่สิบมาคูณ นะก็ได้เป็น ย้ายสองร้อยยี่สิบมาคูณนะครับ ก็ได้เป็นห้าสิบส่วนสองร้อยคูณด้วยสองร้อยยี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัด นะสองกับยี่สิบสองตัดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณห้าเป็นห้าสิบห้าครับ เอาละเราก็แทน นะเออเพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปสมการที่หนึ่งนะเออ แทน ห้าสิบห้า โวลต์ ลงใน สมการที่หนึ่งนะเราก็จะได้ว่าหนึ่งร้อยเท่ากับอะไรครับเออ ความต่างศักย์ฝั่งทุติยภูมิก็เป็นห้าสิบห้า ยกกำลังสองหาร R นะครับนี้เราต้องการ R ก็ย้ายข้างนิดหนึ่ง R ย้ายมาฝั่งซ้ายหนึ่งร้อยย้ายมาฝั่งขวา เอออย่างนี้ครับก็คิดเลขออกมานะได้เป็นอะไรครับ ก็ได้เป็น สามสิบจุดสองห้า โอห์มนั่นเองนะครับ เอาละเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่านะเออความต้านทานของเครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งนี้ก็ต้องตอบว่า สามสิบจุดสองห้า โอห์ม เออ เอออ่ะนี่นะครับ จบนะครับ